หน้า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 โอ้ยเอ้ย เอาจริงเว้ย เอาจริงเว้ย
โห ท็อปปิ้งไอ้มัดเมลโล่ไปหมดทั้งกระปุกเลย
โอ้โห นี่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 ไวไลท์ไวไลท์ ไวไลท์ เฮ้ย โอ้ ดู โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยแต่น้องน้องแปลกๆนะ ตัวนี้เนาะ เฮ้ย ดูฟันแปลกๆนะ เออดูฟันแปลกๆเฮ้ย ปากน้องเป็นไรอ่ะ เออดูแปลกๆว่ะ โอ้ย ไป ผู้บรรยากาศดีอยู่เนาะ ฮะ โอ้ ชุ่ม ไป อืมโอ้ยดูเอ้ยหนูเอ้ย มาเขาสามมุกเหรอ แต่สังเกตนะว่าว่าลิงนะเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงอกนะแต่ละตัวเห็นไหม ตรงอกอะตรงอกอะจะมี ตรงหน้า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 เอาจริงเอาจังเลย เขย่าเลย ตรงอกอะเขาจะมีสัญลักษณ์ของแต่ละตัวมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ นะอันนี้จะคล้ายปานอะปานดำๆอะแต่อันนี้น่าจะปานปานใหญ่เลย แต่ละตัวสัญลักษณ์จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ โอ้ย อันนี้ไม่รู้จะทำการก่อสร้างอะไรขึ้นเนี่ย ด้านล่างเลย พี่เขาก็สุดยอดเลยเนาะทำงานกลางน้ำกันเลย ไอไอฝั่งนี้นะเห็นไหมถ้ามาเขาสามมุกอ่ะไอฝั่งนี้จอดรถอ่ะนี่จอดฝั่งนี้นะถ้าไปหาจอดฝั่งนู้นอ่ะเห็นไหม ไอฝั่งที่ เป็นหินอ่ะฝั่งนู้นเห็นไหมพี่กำแพงเป็นหินอ่ะเคยไปจอดครั้งหนึ่งแล้ว ผมเอาอาหารทะเลไว้ข้างหลังรถ เป็นเอ่ออะไรนะ พวก ปูนึ่ง กับหอยจ้อ นึกว่า ลิงจะไม่กิน <laughs> ที่ไหนได้โอ้โหลื้อหมดเลย ไม่ยอมไปเลยนะ โอ้ย ก็จอดรถฝั่งนี้เดี๋ยวก็เดินไกลนะลมกำลังเย็นเลย นี่จะทำสกายวอล์กหรือเปล่า น่าจะสกายไม่แน่อาจจะเป็นสกายวอล์กก็ได้นะ เพราะมันเป็นสถานที่เที่ยวอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นไปได้